สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับช่องนี้เป็นช่องหนุ่มโคราชเจาะกระแสนะครับก็คงจะต้องมาเจาะกระแสเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ ที่มาที่ไปนะครับและก็เรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองกัน วันนี้นายใหญ่เพื่อไทยหรือว่าดร.ทักษิณชินวัตรนะครับเดินเกมแบบไหนไปยังไง และเรื่องนี้ดร.ทักษิณเนี่ยนะครับจะทำยังไง นะครับทางพรรคส้มนะครับก็เหน็บแนมโดยเฉพาะเจี๊ยบอมรัตน์ก็บอกว่า ไม่เห็นมีสสพรรคเพื่อไทยดร.ทักษิณไม่เห็นจะทำอะไรเลยนะครับก็ปล่อยให้ลูกนะครับรับชะตากรรมไปนะครับ คุณประเมินแบบนี้เนี่ยมันประเมินแบบเด็กปัญญาอ่อนนะครับทางใต้ดินก็มีการประสานงานกันมีการคุยกันนะครับถึงกรณีปัญหา ถ้าวันนี้ใครมองว่านายกแพทองธารเนี่ยนะครับจะต้อง เอ่อหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือจะต้องหลุดจากนายกรัฐมนตรีไปเลยเนี่ยท่านต้องมาดูเหตุผลมันให้หมดก่อน การที่ยื่นไปแบบนี้อย่าลืมนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในเรื่องของการรับเรื่องร้องเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการเปรียบเทียบกับพรรคภูมิใจไทย ที่มีนาย ณัฐพรเนี่ยนะครับโตประยูรไปยื่นแล้วศาลรัฐธรรมนูญตีตกเนี่ยนะครับก็คือไม่รับคำร้องเท่ากับว่าพรรคภูมิใจไทยคล้ายๆกับว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับนะครับเนื่องจากเหตุผลว่ามันมีกรณีอื่นซึ่งเป็นกรณีที่เป็นของกกต.โดยตรงที่เขายื่น ไม่รวมทั้ง ประเด็นอื่นๆที่จะมีการยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยนะครับในกรณีหัวสวอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกรณีนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญเอาเอาสังคมไม่อยู่หรอกครับ หมายความว่าเอาแค่ว่ากรณีที่ปล่อยนะครับให้ พรรคภูมิใจไทยหลุดไปเนี่ยนะครับในกรณีที่นาย ณัฐพรไปยื่นเนี่ย มันก็ทำให้สังคมรู้สึกไม่พอใจละผมเชื่อมั่นว่าแม้กระทั่งสลิ่มเองเนี่ย นะครับก็ไม่ได้พอใจ พรรคภูมิใจไทยหรอกครับแล้วก็เห็น อยู่แล้วว่าพรรคภูมิใจไทยมีพฤติกรรมยังไงมาก่อนนะครับซึ่งตลอดระยะเวลานะครับในการเข้ามาสู่การเมืองของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราก็เห็นว่า มันจะมีข่าวเรื่องการทุจริตนะครับตลอดเวลาโดยเฉพาะชนักติดหลัง ยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับทั้งเรื่องมีความร่วมมือกันนะครับ เอ่อเกี้ยเสียกันเรื่องของบ่อนที่สายตะกูอันนั้นก็ชัดเจนว่าเป็นของนักการเมืองบุรีรัมย์นะครับ อันอีกอันนึง ก็คือเรื่องของเขากระโดง ซึ่งเอาว่าถ้ามองกันเห็นแบบจะจะโจงครึ่มที่สุดเนี่ยนะครับภูมิใจไทยจะไปรอดได้ยังไงไม่มีทางครับและศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับถ้าจะลุยไฟนะครับยกคำร้องทั้งหมดของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับในกรณีต่างๆที่มีการหัวเนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณกุสุมาคุณกุสุมาลาวตีนะครับก็ไปยื่นนะครับเกี่ยวกับกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับเตะถ่วงคดีนะครับชะลอคดี จนเป็นเหตุให้มีการไปยื่นนะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับกรณีเรื่องนี้ ก็ก็ต้องเจอวิบากกรรมต่อไปแต่ใครครับที่ได้ประโยชน์กลุ่มอามาตย์ได้ประโยชน์เต็มๆกลุ่มอามาตย์ก็บีบพรรคการเมืองนะครับ นี่คือผลร้ายที่เราไม่เคยมองเห็น คือทุกอย่างอยู่ในมือทุกอย่างอยู่ในมือองค์กรอิสระณขณะนี้นะ อยู่ในมือองค์กรอิสระณขณะนี้นั่นหมายความว่าองค์กรอิสระจะชี้เป็นชี้ตายได้หมดสามารถต่อรองได้หมดเอาอย่างกรณีที่ หากนะครับตุลาการทั้งเก้าคนเนี่ยจะจะส่งทายาทตัวเองลง นะครับจะส่งทายาทตัวเองเป็นผู้คัดเลือก นะครับเข้าไปดำรงตำแหน่ง ในศาลรัฐธรรมนูญแทนตัวเองหรือพรรคพวกตัวเองเนี่ยนะครับก็ต้องมีข้อต่อรองกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อต่อรองคือต้องอำนวยความสะดวกให้ภูมิใจไทย ถูกไหมครับเพื่อที่จะให้บรรดาสวโหวตคนของตัวเองที่ตัวเองส่งลงไปเนี่ยนะครับเป็นผู้คัดเลือกในการดำรงตำแหน่งศาลรัฐธรรมนูญต่อไปเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งปปช ปปชเองก็ต้องยอมครับเพราะอะไรรู้ไหมครับปปชเองก็ต้องยอมเพราะถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่อยากจะดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระซึ่งมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินเนี่ย ก็สามารถนะครับ ที่จะ นำเสนอชื่อเข้าไปและอำนวยความสะดวกให้พรรคภูมิใจไทยได้ อันนี้คือสิ่งที่มันมองเห็นเลยว่าณวันหนึ่งเนี่ยนะครับจุดหมายปลายทางของพรรคภูมิใจไทยคือ ควบคุมอำนาจทั้งหมดของประเทศนี้ และมันก็ดูเหมือนว่าจะเดินไปในทางนั้นนะครับเดินไปในทางนั้นแบบเต็มๆเลย คือการจัดการไงครับการจัดการระบบของประเทศไทย การหัวการโกงกินโดยสมบูรณ์แบบจะเกิดขึ้นทันที ทีนี้ทุกคนอาจจะมองว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือบางคนนะครับตามที่พรรคภูมิใจไทยอ้างไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ ว่า ทำเพื่อ ทำเพื่อข้างบนทำเพื่ออะไรกันแล้วแต่ตามที่อ้างไปแล้วกันนะครับ ผมผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ สถาบันไม่มีทางที่จะเอาคนชั้นต่ำอย่างเงี้ยนะครับจะใช้คนชั้นต่ำอย่างเงี้ยแน่นอนครับนั่นเป็นการกล่าวอ้างและอาจจะกล่าวอ้างคนที่ไปพัวพัน นะครับหรืออย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยเอามาแอบอ้างว่าข้างบนสั่ง เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยมีชนักติดหลังกี่อย่างกี่เรื่องคุณลองคิดดูครับและแต่ละเรื่องนี้คือเป็นการโกงกินกันอย่างโจ๋งครึ่มเป็นการทำลายล้างประเทศโดยตรงเลย อ่ะกรณีของกัญชา ทำไมพรรคเพื่อไทยจัดการเรื่องกัญชา ตอนนี้นะครับ คุณภูมิธรรม นะครับรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีดำเนินการเรื่องอะไรครับเขากระโดงครับลุยเต็มที่ไฟเขียวเต็มที่คืออัดเรื่องนี้ต้องเอาเรื่องนี้ออกมาให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเผยต่อสังคมเนี่ยความคลุมเครือของ คือไอ้น้ำหนักเนี่ยถ้าถ้าจะเทียบน้ำหนักกันจริงๆน้ำหนักของเขากระโดงกับน้ำหนักหัวสวเนี่ยมันเยอะกว่า แต่ภูมิใจไทยเองก็พยายามที่จะสกัดพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นนะครับจี้ไปที่นายกรัฐมนตรี นะครับในเรื่องของคลิปหลุด เห็นไหมครับว่าเขาพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นและให้ม็อบเนี่ยโฟกัสไปที่นายกรัฐมนตรีโฟกัสไปที่ตรงนั้นทั้งๆที่ประเทศไทยอ่ะ มันมีคดีหัวสวซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โต มหาศาลเลย เป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากนะครับ เรื่องนี้เนี่ยถ้าหลุดออกไปเนี่ยถ้าภูมิใจไทยทำสำเร็จและองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ดำเนินการกับบรรดาสวพวกนี้โดยเฉพาะ ศาลรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ดูแลตรงนี้โดยตรงเนี่ย เท่ากับยกประเทศเนี่ยให้กับภูมิใจไทยให้ตระกูลชิดชอบเลยนะ วันนี้เนี่ยมันกลายเป็นระบอบชิดชอบแล้วนะครับไม่ใช่ระบอบอื่นแล้วนะ ระบอบที่พวกคุณกลัวกันที่สุดนะครับที่บรรดาสลิ่มกลัวคือระบอบทักษิณนะ แต่ระบอบชิดชอบนี่แม่งหนักกว่าหลายร้อยเท่านะ ระบอบชิดชอบคืออะไรครับทุกอย่างจะไม่มีความผิดจะทำอะไรก็ไม่มีความผิด เขากระโดงก็จะไม่มีความผิด หัวสว นะครับที่สปกอะไรต่างๆนานาที่เคยกระทำไว้เนี่ยจะไม่มีความผิดเลยนะ ทุกอย่างจะถูกยกฟ้องหมดและเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องร้องหรือดำเนินคดีอย่างใดอย่างหนึ่งกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้เลยกับองค์กรอิสระได้เลย นี่คือภัยร้ายแรงมากที่สุดนะ แต่ใช้วิธีเบี่ยงเบนประเด็นไงเอานายกรัฐมนตรีมาเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องคลิปเสียงซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรเลยที่จะทำให้ประเทศเกิดความเสียหาย ตรงไหนที่บอกว่าเสียหาย คลิปเสียงที่สองกรณีที่สลิมนะครับพยายามตีไอ้แกนนำม็อบพยายามตีก็คือสองวรรค วรรคแรกก็คือต้องการอะไรให้บอก วรรคที่สองกองทัพเป็นฝั่งตรงข้าม ซึ่งประเด็นแบบนี้ประเด็นอย่างนี้นะครับกองทัพสามารถอธิบายความได้ครับเพราะทำงานร่วมกันกับรัฐบาลอยู่เขามีเทคนิคในการเจรจาและผมเชื่อมั่นว่าหนึ่งในพยานนะครับจากที่ได้ทราบข่าวมาหนึ่งในพยานนั้นก็คือกองทัพนะครับในการชี้แจงของนายกรัฐมนตรี กองทัพเขาจะสำทับไปเองและเอกสารต่างๆมันจะมีครับและคนที่จะหน้าแตกหน้าแหกเลยอย่างยับเยินก็คือบรรดาสลิ่มทั้งหลายและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่รับเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม แต่มันเกี่ยวกับข้อปฏิบัติและมันจะลุกลามไปถึงกระบวนการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งนะครับประเทศไทยได้ประโยชน์อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นกระบวนการไหนก็แล้วแต่ขัดขวางเรื่องนี้รวมทั้งนานาชาติเองเนี่ยนะครับจ้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบเลยเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองของประเทศไทย เราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ ประกาศตัวเป็นศูนย์กลางในการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับสแกมเมอร์เหล่านี้เนี่ยนะครับที่อยู่ในประเทศที่เป็นข้อพิพาทเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล ที่ประเทศไทยได้ประโยชน์เพราะประเทศไทยเสียประโยชน์ เสียประโยชน์มาตลอดนะครับให้กับแก๊งนะครับสแกมเมอร์เหล่านี้ ที่ตั้งอยู่ในประเทศที่เราพิพาทอยู่อันนี้อันแรกนะครับอันที่สองนะครับข้อที่สองต่อมา แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยนะครับซึ่งมาล้างผลาญเงินของคนไทยทุกปีทุกปีปีละสามแสนล้าน อันนี้เราต้องหาทางสกัดกั้นอยู่แล้วครับ เราไม่หาทางสกัดกั้นไม่ได้การที่นายกลงมือลงดาบอย่างเต็มที่ในการดำเนินการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับและมีความชอบธรรมเนี่ยนะครับ และนายกรัฐมนตรีได้มอบอำนาจ ได้มอบอำนาจนะครับให้กับกองทัพในการควบคุมชายแดนทั้งสิ้นรวมทั้งการนะครับบังคับใช้กฎอัยการศึกเป็นหน้าที่ของกองทัพจึงมองไม่เห็นและไม่มีตรงไหนเลยที่นายกจะใช้โอกาสส่วนตัวในฐานะนายกรัฐมนตรียกแผ่นดินหรือเอื้อประโยชน์ให้กับฮุนเซน เพราะคำสั่งใดๆทั้งสิ้นของนายกต้องผ่านคณะรัฐมนตรี ผ่านความเห็นชอบร่วมกับสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งมีกองทัพอยู่ในนั้น เป็นไปไม่ได้ที่นายกรัฐมนตรีนะครับจะใช้อำนาจพิเศษในการเอื้ออำนวยความสะดวกต่างๆให้กับ ประเทศที่เป็นคู่พิพาทเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมาเล็งเห็นถึงประโยชน์มาเล็งเห็นถึงผลดีผลเสีย มันเห็นได้ชัดว่ามันไม่มีผลเสียอะไร และสิ่งที่ถูกกล่าวหานั้นยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย คำว่าจริยธรรมจะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็แล้วแต่จริยธรรมอยู่ที่การตีความ ซึ่งมันไม่มีขอบเขตของมันครับอันนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะได้เปรียบหรือฝั่งตรงข้ามอาจจะได้เปรียบแต่ถ้าเรามามองดูถึงผลสัมฤทธิ์ที่มันได้ผลคือ เรามีข้ออ้างในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรามีความชอบธรรมในการตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ตและระงับความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมครับ กองทัพเป็นคนประกาศทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องตัดไฟไม่ว่าจะเรื่องตัดเน็ตบริษัทต่างๆนะครับที่ปล่อยบริการทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับก็ดำเนินการไปตามนั้นตามขั้นตอน รวมทั้งจะเยียวยายังไงจะอะไรยังไงเนี่ยมันต้องรับผิดชอบทั้งหมดซึ่งบรรดาสลิ่มจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ บรรดาคนที่ไม่รู้เรื่องจะไม่เข้าใจว่ามันมีขั้นตอนของมันกองทัพเป็นคนสั่งการ เป็นคนกำหนดว่าจะให้ตัดตรงไหนอะไรยังไงช่องเปิดด่านหรือไม่เปิดด่านไม่ได้อยู่ที่อำนาจของนายกเพราะอำนาจของกฎอัยการศึกอยู่ที่กองทัพ อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาจะเอาอะไรมาเอาผิดกับนายกแพทองธารมันมองไม่เห็นครับจริยธรรมก็ไม่เกี่ยวครับการพูดคุยนะครับนอกรอบถือว่าเป็นการพูดคุยนอกรอบแต่การปล่อยคลิปหลุดออกมานี่สิครับมันเป็นความจงใจทางการเมือง เพราะว่าบรรดาม็อบก็รับลูกทันที รับลูกไม่พอนะครับทางคู่กรณีของประเทศไทยก็รับลูกด้วย แล้วก็ถึงขั้นทำนายว่าภายในสามเดือนเนี่ยนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงจะได้มีรัฐนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ก็เท่ากับว่าพรรคที่เดือดร้อนอยู่ขณะนี้สมคบคิด สมคบคิดกับต่างชาติในการทำลาย ประเทศไทย นายกรัฐมนตรีทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่และประกาศอย่างชัดเจนว่าเราจะลุยเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเต็มรูปแบบ อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็คือว่าประกาศว่าไทยเป็นศูนย์กลางของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมีนานาชาติเนี่ยรับรอง เท่ากับว่านายกมีความชอบธรรมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พรรคการเมืองที่ออกไปจากรัฐบาลก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ต้องเข้าข่ายสงสัยว่าเป็นผู้บ่อนทำลายประเทศไทยหรือไม่ ต้องเข้าข่ายสงสัยว่าร่วมไม้ร่วมมือกับต่างชาติในการทำลายประเทศไทยหรือไม่ ทำลายกระบวนการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่อันนี้ทุกคนก็ต้องตั้งคำถามดู คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่ไม่มีนายกหรือการยุบสภาคือใครครับ ก็คือพรรคภูมิใจไทย คนที่เรียกร้องผลประโยชน์และมีผลประโยชน์ในเชิงนโยบายมากที่สุดเป็นของใครครับของภูมิใจไทยเช่นเดียวกัน ในการปราบปรามยาเสพติด ไม่ว่าจะปราบปรามยาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นายอนุทินชาญวีรกุลในฐานะนะครับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยไม่ทำอะไรเลย ยาเสพติดก็ยังเกิดบ้านเกิดเมืองเช่นเดิมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ตามหลอกหลอนประชาชนคนไทยเช่นเดิม จนมาถึงนะครับ นายกแพทองธารลงดาบ แค่ลงดาบไม่กี่วันครับแค่มีมาตรการไม่กี่วันอย่างเต็มที่เนี่ยปรากฏว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่สามารถโทรเข้ามาได้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหายเงียบหายสนิทไปเลย เห็นไหมครับนี่คือประสิทธิภาพที่นายกรัฐมนตรีทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ นะครับประชาชนคนไทยทุกคนรู้ดีครับในขณะที่พรรคภูมิใจไทย ซึ่งคุมมหาดไทยอยู่กลับไม่ทำอะไรเลยในกรณีแบบนี้ และตัวเองก็ยังมีชนักติดหลังอีกเยอะแยะมากมายไปหมด ในกรณีเรื่องอะไรครับเขากระโดงซึ่งเห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมในการโกงกินและใช้อำนาจ รัฐเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยของนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับดำเนินการ ดำเนินการนะครับเอื้อประโยชน์ให้คดีนี้ ทั้งทั้งที่สามารถสั่งได้สามารถดำเนินการได้แต่เตะถ่วงเวลาเรื่องเขากระโดงเนี่ยซึ่งนะครับ ตระกูลชิดชอบเนี่ยเป็นคนดำเนินการ เป็นคนที่นะครับฉ้อโกงแผ่นดินไป ก็คือจะฮุบเอาแผ่นดินนะครับของไทยเนี่ยก็คือเขากระโดงเนี่ยไปเป็นของตระกูลตัวเอง โดยใช้อำนาจรัฐนะครับอันนี้ค่อนข้างชัดเจน และมันจะคงจะไม่มีอะไรชัดเจนขนาดนี้อีกแล้วครับการโกงจนโจ่งครึ่มขนาดนี้ และเห็นเป็นที่ประจักษ์ขนาดนี้ คุณคิดว่าทหารเขาจะปล่อยไว้หรือครับ กับไอ้ระบบการโกงที่มีต่อเนื่องแบบนี้หาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองต่อขณะนี้อยู่ตลอดเวลา มันรวมไปถึงที่ดินที่บุกรุกป่าสงวนบนเขาใหญ่ด้วยนะครับ และที่ดินสปก.ด้วยนะครับที่อนุทินชาญวีรกุลใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ให้กับญาติตัวเอง อันนี้ก็หนักเหมือนกัน ไอ้ที่หนักที่สุดเลยนะครับที่เห็นเป็นโจ่งครึ่มทั้งแผ่นดินนะครับสะเทือนทั้งแผ่นดินก็คือหัวสว ซึ่งจะเห็นว่าการหัวสวเนี่ยนะครับมันก็คือการทำลายล้างประเทศคือการยึดอำนาจของประเทศไทย และกระทำกันอย่างโจงครึ่ม มีหนำซ้ำยังไปแอบอ้างสถาบันอีกต่างหาก คุณคิดว่าทหารเขาจะรับได้หรือครับ คุณคิดว่าทหารเนี่ยเขาจะปล่อยไว้หรือครับ ทีนี้แน่นอนครับพรรคภูมิใจไทยจำเป็นที่จะต้องเซตม็อบขึ้นมา เพื่อจัดการกับนายกรัฐมนตรีเพื่อนะครับกลบกระแสข่าวตัวเองซึ่งมันฉาวโฉ่ไปทั้งประเทศเนี่ย เพื่อให้เรื่องนี้เบาบางลงให้คนไปโฟกัสที่นายกรัฐมนตรีกรณีคลิป แล้วก็ set up ให้บรรดากลุ่มแกนนำม็อบเนี่ย นะครับพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็คลิปแต่เรื่องนี้ นะครับเรื่องคลิปทั้งๆที่ในคลิปนั้นน่ะมันไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติในการเจรจานะครับในเชิงของการตะล่อมด้วยซ้ำไป หลายกระแสก็ออกมาแบบนั้นแม้กระทั่งลอย นะครับ ด็อกเตอร์ลอยเนี่ยก็ออกมายืนยันว่ามันไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไอ้นั้นเขาอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย แล้วให้เห็นชี้ให้เห็นเป็นประเด็นอาจารย์นิวก็ออกมาหลายๆคนก็ออกมาแม้กระทั่งอาจารย์ไพศาลก็ออกมาเหมือนกัน ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ว่ามันไม่ได้มีปัญหามันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายและมันไม่เป็นเหตุผลควรที่จะออกมาประท้วงอะไรเลยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยความสูญเสียไม่เกิด หนึ่งความสูญเสียไม่เกิดและอยู่ในสถานการณ์คับขันตามแนวชายแดนนายกรัฐมนตรีนะครับก็มอบอำนาจให้กองทัพในการดำเนินการนะครับทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดจะไม่ได้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีถ้าศาลรัฐธรรมนูญวิเคราะห์วินิจฉัยแล้วเนี่ย จะหาประเด็นไหนมาจัดการกับนายกแพทองธารไม่มีเลยครับ และไอ้ที่สำคัญพยานหลักฐานนะครับที่จะยื่นเข้าไปเนี่ยนะครับซึ่งมีความพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยที่การที่ทนายความเสนอเนี่ยนะครับ อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลเสนอเนี่ยคือทุกอย่างเพียบพร้อมตามข้อกฎหมายตามทุกอย่างและรวมทั้งเอกสารรองรับจากนะครับกองทัพด้วยว่าการกระทำของนายกไม่ได้ส่งผลใดๆทั้งสิ้นจะทำให้ประเทศเกิดความเสียหาย ไม้เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ และคุณอย่าลืมนะครับคุณอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยนี่คือพระราชอาณาจักรนะ นี่คือราชอาณาจักรไทยนะ ไอ้คนที่จะมาโกงกินนะครับคนที่จะเอาที่ดินพระราชทานการรถไฟเนี่ยไปเป็นของตัวเองเนี่ยโดยใช้เล่ห์เหลี่ยมโดยใช้อำนาจทางการเมืองเนี่ยเอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองเนี่ย และคิดจะฮุบเอาเป็นของตัวเองซึ่งที่ดินของการรถไฟมีมูลค่ามหาศาลเนี่ย ห้าพัน ไร่เชียวนะครับ ห้าพัน ไร่นี่ไม่ใช่น้อยๆนะ และเป็นที่ดินที่รัชกาลที่ห้าส่งพระราชทานให้ คุณลองคิดดูว่าไอ้คนพวกนี้มันบังอาจเอื้อมถึงขนาดที่ว่าโกงที่ดินพระราชทาน เอาที่ดินพระราชทานมาเป็นของตัวเองหากลอุบายใช้วิธีกลอุบายเพื่อที่จะเอาเข้ามา ตลอดระยะเวลาที่ประยุทธ์ที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยโดยเฉพาะอนุทินชาญวีรกุลอยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชามาเนี่ยเรื่องนี้ถูกเตะถ่วงแล้วถูกเตะถ่วงอีกตลอดระยะเวลาเกือบสิบปี ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นการคืบหน้าหรือดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองในการระงับยับยั้งการตรวจสอบการออกโฉนดโดยมิชอบอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดครับ นั่นคือการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนอย่างมากครับจริงๆนายอนุทินเนี่ยครับควรที่จะหลุด ออกจากความเป็นรัฐมนตรีหรือสสแล้วด้วยซ้ำไปควรที่จะหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่าใช้อำนาจหน้าที่นะครับไปเอื้ออำนวยความสะดวกเตะถ่วงนะครับคดีเขากระโดงให้ยืดออกไป นั่นหมายความว่านายอนุทินมีความผิดแน่นอนนายอนุทินนะครับตามที่ คุณกุสุมาลาวตีเนี่ยนะครับไปยื่นเนี่ยเข้าข่ายแน่นอนครับทีนี้ของคุณกุสุมาไปเนี่ย มันจะต้องไปดูที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับไหมปปชจะรับไหม ถ้ารับเรื่องแล้วประกาศออกมาดำเนินคดีดำเนินการนายอนุทินชาญวีรกุลจะต้องหยุดนะ และคุณอย่าลืมว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยเล่นเต็มที่เต็มเหนียวนะครับ นี่คือการย้อนเกล็ดกลับครับ เรื่องของเรื่องคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยชนะติดหลังเต็มตัวนะ คือหาทางอื่นออกไม่ได้เลยครับทั้งคดีหัวสว ทั้งที่ดินเขากระโดง นะครับทั้งเรื่องของการฉ้อโกงทุจริตในการก่อสร้างอาคารรัฐสภาอีกต่างหาก ถามว่าอนุทินวันนี้อ่วมไหมอ่วมเลยนะครับ เพราะว่า การที่ไปดูจากสัญญาดูจากอะไรแล้วก็แล้วแต่มีการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กันตลอดระยะเวลาที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยดำรงตำแหน่งและนายอนุทินเนี่ยเป็นรองนายกอยู่ขณะนั้นเนี่ยมันชัดเจนครับว่าผลประโยชน์ร่วมกัน ไอ้นี้ต่างหากครับที่มันทำให้ระบบเห็นว่าถ้ายังปล่อยพรรคแบบนี้เนี่ยเข้ามาควบคุมในประเทศเนี่ย มันจะเดินต่อไม่ได้ และประเทศมันจะพัง เพราะฉะนั้นเนี่ยทหารจะไปเข้าข้างจะไปช่วยอนุทินยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ครับ อีกทั้งนะครับเงินที่สูญหายไปจากประเทศไทยเนี่ยนะครับมันจำนวนมากมายมหาศาล ที่เราสูญเสียไปนะครับจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จากการนะครับที่คนไทยไปเล่นการพนันที่ต่างประเทศเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่านี่ นะครับพรรคภูมิใจไทยมีส่วนร่วมรู้เห็นโดยเฉพาะ นายเนวินชิดชอบ ซึ่งนะครับมีบ่อนคาสิโนนะครับมีหุ้นส่วนอยู่ในบ่อนคาสิโนซึ่งมีการดำเนินการกันแล้วนะ คุณลองมาเปรียบเทียบดูนะครับว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีช่องไหนมันมีอะไรไหมนะครับที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้เขาสามารถโกงได้ ไม่มีเลยครับเงินดิจิตอลก็คือเข้าสู่ทุกคน เม็ดเงินที่จะออกมาเม็ดเงินที่จะ เข้ามาเข้ากระเป๋ารัฐบาลมีไหมเข้ากระเป๋าชินวัตรมีไหมแทบไม่มีเลยนะ หาช่องเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะครับ มีแต่พรรคภูมิใจไทยที่เสนอเนี่ยไอ้ล่าสุดเนี่ยนะครับ สี่หมื่น ล้านเนี่ย นะครับงบประมาณในการพัฒนาในการก่อสร้างเนี่ยนะครับของกระทรวงศึกษา และ ของกรมอุดมศึกษาเนี่ยนะครับรวมกันพร้อมกันเนี่ย สี่หมื่น ล้าน แน่ๆครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋าใคร และเรื่องนี้เขากำลังตรวจสอบอย่างเข้มข้นครับรัฐบาลเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเลยว่าสั่งระงับ และสั่งตรวจสอบย้อนหลัง คือทุกเรื่องนะครับที่ พรรคภูมิใจไทยเคยทำไว้เนี่ยดำเนินการทุกเรื่องครับ ไม่ไม่ละเว้นแม้แต่เรื่องเดียวครับอันนี้คือการโต้กลับอย่างชัดเจนและเป็นการเอาคืนอย่างชัดเจนครับ ถามว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเรื่องนี้เนี่ย นะครับมันถูกดำเนินคดีศูนย์พันทั้งคู่นะ ทั้งชาญวีรกุลก็ศูนย์พันนะครับ ทั้งชิดชอบก็ศูนย์พันนะ ระบอบชิดชอบก็จะหายไปนะครับระบอบชิดชอบเนี่ยเป็นปิงเกาะประเทศไทยมานานแล้วครับ วันนี้ถึงเวลาที่นะครับ ระบอบชิดชอบที่แม่งจะต้องออกจากระบอบของประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านายกรัฐมนตรีถูกถอดในกรณีเรื่องอย่างนี้ มันจึงไม่มีเหตุผลสมควร ถ้าเปรียบเทียบกับพรรคภูมิใจไทยเปรียบเทียบกับ นะครับระบอบเนวินหรือระบอบชิดชอบเนี่ยแม่งคนละเรื่องเลยนะ มันเป็นคนละอย่างเลยนะ อันนั้นคือโกงกินอย่างโจงครึ่ม และเกาะติดกับทุกรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นใครกูเอาทั้งหมดขอให้กูได้ผลประโยชน์ ประชาชนคนไทยรู้ทุกคนครับ มันอยู่ที่ประชาชนคนไทยแล้วตอนนี้ คือคุณต้องสำนึกได้แล้วว่าถ้าหากเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับ หลุดออกไปเนี่ย คนที่นะครับรับกรรมรับเวรก็คือประชาชนคนไทยคนที่ได้ประโยชน์สูงสุด ก็คือภูมิใจไทย ก็คือตระกูลชิดชอบนะครับ